นักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาต่างยืนยันกันว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราดำเนินโดยจิตใต้สำนึก และมันก็คือซอฟต์แวร์ลับที่ถูกโปรแกรมตั้งแต่เด็ก จากคำพูดของพ่อแม่ ครู เพื่อน และชีวิตในวัยเด็ก และประสบการณ์ซ้ำๆ จิตใต้สำนึกของคุณไม่เคยเถียงคุณเลย มันเชื่อทุกอย่างที่คุณรู้สึก พูดซ้ำๆ และทำย้ำๆ และทำให้สิ่งนั้นมันกลายเป็นชีวิตจริง ข้อหนึ่ง จิตใต้สำนึกของคุณคือผู้ควบคุมชีวิตเบื้องหลัง คุณอาจจะคิดว่าคุณใช้เหตุผลในการตัดสินใจ แต่ความจริงแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆการกระทำ คำพูด ความคิดและความรู้สึกของคุณ มาจากคำสั่งของจิตใต้สำนึก มันคือคนขับรถที่อยู่หลังพวงมาลัย ขณะที่คุณนั้นนั่งเบาะหลังโดยไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกของเราหรือว่า conscious mind คิดได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่จิตใต้สำนึกคือคนตัดสินจริง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณเจอนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่จิตใจของคุณเชื่อ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนซอฟต์แวร์นี้ ชีวิตก็จะวนลูปเดิม คุณจะต้องฝึกจิตใหม่ ผ่านการย้ำคิด ย้ำรู้ ย้ำภาพ ย้ำความรู้สึก เหมือนกับการที่คุณนั้นกำลังขับรถครับ แต่พวงมาลัยนั้นกลับเลือกอยู่ในโหมดอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะอยากเลี้ยวไปทางไหนก็ตาม ชีวิตก็จะพาคุณกลับไปทางเดิม ถ้าคุณนั้นไม่เปลี่ยนโปรแกรมที่ควบคุม ข้อสอง จิตใต้สำนึกไม่แยกระหว่างความจริงกับจินตนาการ สมองและจิตใต้สำนึกจะเชื่อว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณรู้สึกซ้ำๆ ย้ำๆ มันคือความจริงเสมอ และไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงก็ตาม และนั่นก็คือเหตุผลครับว่าทำไมการจินตนาการบวกกับการมีความรู้สึกอินจึงทรงพลังมาก มันสามารถเขียนความเป็นจริงใหม่ได้ทั้งหมด จินตนาการก็คือคำสั่งให้กับจิตใต้สำนึก ความรู้สึกจริงก็คือตัวกระตุ้นในการสร้างโปรแกรมใหม่ พูดเล่นพูดจริงมันไม่รู้ แต่จิตเชื่อทั้งหมดเลย จงฝึกใช้ภาพในหัวคุณ เปลี่ยนความจริงในชีวิต ข้อสาม จิตใต้สำนึกจะทำตามความรู้สึกไม่ใช่คำพูด เมื่อคุณพูดว่าฉันอยากจะประสบความสำเร็จนะ แต่ถ้าในใจคุณนั้นก็รู้สึกว่าฉันไม่คู่ควร จิตใต้สำนึกก็จะทำตามความรู้สึกนั้นทันที เพราะจิตใต้สำนึกนั้นไม่เข้าใจภาษา มันเข้าใจแค่พลังของอารมณ์และความรู้สึก พูดลบแล้วก็ยังรู้สึกจริง จิตก็จะเชื่อว่ามันคือคำสั่ง affirmation ที่คุณพูดนั้นไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือก่อนนอน คุณจะต้องอินไม่ใช่แค่ท่องจำ เช่น ฉันอยากประสบความสำเร็จ อันนี้คือการท่องครับ ฉันอยากประสบความสำเร็จ แล้วก็รู้สึกฟินเข้าไป อันเนี้ยจะได้ผลดี ถ้าคุณรู้สึกใช่ หลังจากที่คุณเนี่ย affirmation หรือว่าจินตนาการ มันคือการโปรแกรมที่ทรงพลังครับ เพราะความรู้สึกก็คือคำสั่งที่ดีที่สุด ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนสภาวะโลกภายในได้ คุณจะสามารถสร้างคำสั่งใหม่ในโลกภายนอกได้ ข้อสี่ ความเชื่อก็คือรหัสต้นฉบับของชีวิต สิ่งใดก็ตามครับที่คุณเชื่อ ก็เท่ากับชีวิตที่คุณจะมีและกำลังจะมี ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นตอบสนองคุณ แต่เพราะจิตใต้สำนึกจะจัดทุกอย่างให้คุณ มองเห็นเจอและตอบสนองต่อทุกอย่าง ตรงกับสิ่งที่คุณเชื่อเท่านั้น ความเชื่อของคุณนั้นเป็นตัวกรองความเป็นจริง ถ้าคุณเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันแย่ คุณก็จะมองเห็นแต่อุปสรรค ถ้าคุณเชื่อว่าทุกอย่างนั้นมันง่ายเป็นไปได้ ทุกอย่างนั้นก็จะหาทางไปถึงของมันเองครับ คุณแค่ไว้วางใจ ย้ำนะครับ คุณแค่ต้องไว้วางใจ เมื่อคุณนั้นเปลี่ยนความเชื่อ คุณจะเปลี่ยนวิธีที่จิตใจคุณดึงดูดทุกอย่าง ข้อห้า affirmation ถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ยก็เพราะว่าคุณไม่รู้สึกถึงมัน คนจำนวนมากครับ เขาเข้าใจแค่ว่าถ้าเรานั้นพูดคำยืนยันเชิงบวก affirmation วันละหนึ่งร้อยรอบ คือพูดเยอะๆเลย ก็จะเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่ครับ มันจะไม่ทำงานเลย ถ้าคุณพูดว่าฉันมีเงินแล้ว แต่ในใจลึกๆแล้วคุณยังรู้สึกขาดแคลนเงินอย่างหนัก จิตใต้สำนึกนั้นจะทำตามอารมณ์ลึกๆ ไม่ใช่คำพูดลอยๆ affirmation จะต้องตรงขึ้นกับความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกคือกุญแจครับ ให้คุณใช้ประโยคที่ทำให้คุณเชื่อได้จริงๆ ถ้าคุณบอกว่าฉันมีเงินหนึ่งล้านบาทแล้ว คุณยังไม่เชื่อ คุณอาจจะบอกว่าฉันกำลังก็ได้นะครับ เริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ครับ เช่น ฉันกำลังดีขึ้นนะ ฉันกำลังเปิดรับสิ่งดีๆ เงินกำลังเดินทางมาหาฉัน เอาแบบง่ายๆแบบนี้ครับ ข้อหก จิตใต้สำนึกทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แม้ตอนคุณหลับก็ตาม มันทำงานอยู่ตลอดเวลา ในในความจริงที่เปลี่ยนชีวิตหลายคนได้ทันที เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ก็คือ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันไม่เคยหลับไหลครับ ขณะที่คุณนอนหลับสนิท ร่างกายเนี่ยมันพักก็จริง แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเหตุผลว่าเวลาที่คุณฟังโปรแกรมจิตแล้วคุณก็เผลอนอนหลับไป อันนี้เป็นเรื่องดี ใครก็ตามนะครับที่อยากจะฟังโปรแกรมจิตในยามเช้าเนี่ย ก็ไปที่ YouTube นะครับ โอป้าอีสานได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งเนาะ พิมพ์คำว่าโอป้าอีสานได้เลย ก็ไปที่ playlist โปรแกรมจิตได้ครับ จะมีตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับ และนี่เองครับ เป็นช่วงเวลาที่สมองเนี่ยเปิดรับข้อมูลจากความคิดสุดท้ายก่อนนอนมากที่สุด ถ้าเรานั้นโปรแกรมจิตใต้สำนึกจะเป็นการพูด จะเป็นการฟังโปรแกรมจิตก็ได้ เราจะสามารถโปรแกรมข้อมูลดีๆ เข้าสู่จิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้นครับ หากคุณนั้นเข้านอนพร้อมกับความกังวล ความเครียด รู้สึกผิด ความกลัว ลังเล คุณกำลังเขียนโปรแกรมพลังลบลงในจิตคุณแบบเงียบๆครับ และนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับอารมณ์ลบโดยไม่รู้ตัว สิ่งใดก็ตามครับ ที่คุณคิดก่อนที่คุณจะนอนหลับ คือคำสั่งเข้าสู่จิตใต้สำนึกโดยตรง จงฝึกใช้ช่วงเวลาก่อนหลับเป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ของพลังจิตคุณหรือว่าเซตจิตแล้วก็ล้างจิตจากพลังงานลบทั้งวันนะครับ ให้คุณนะครับนั่งจินตนาการหรือว่านั่งสมาธิก็ได้ และให้คุณรู้สึกดีครับ และเวลาที่คุณรู้สึกดีค่อยป้อนคำสั่งเข้าไป จิตใต้สำนึกจะรับคำสั่ง แน่นอนครับ มันจะไม่มีการต่อต้านถ้าคุณนั้นมีคลื่นของความผ่อนคลาย ข้อเจ็ด ความคิดซ้ำๆคือค้อนตอกลึกลงสู่จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกจะไม่รับสิ่งที่คุณคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งก็ตาม แต่มันจะเก็บเฉพาะสิ่งที่คุณคิดซ้ำๆ ย้ำๆ แล้วก็มีอารมณ์ร่วม โดยเฉพาะความคิดนั้นถ้ามีอารมณ์ที่รุนแรง ทั้งบวกหรือว่าเป็นลบก็ตาม มันก็จะจำเอาไว้ว่านี่คือคำสั่งที่เจ้านายฉันชอบ เพราะฉะนั้นความคิดที่เกิดขึ้นบ่อยๆ จะกลายเป็นเส้นทางเดินของเส้นประสาทคุณ ที่มันลึกขึ้น ลึกขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับทางเดินที่มีคนเดินผ่านทุกวันครับ วันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นทางถาวร โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และมันก็จะเป็นทางที่ชีวิตคุณเลือกเดินเสมอ การที่คุณคิดอะไรซ้ำๆเนี่ย มันเป็นการฝังลึกให้จิตใต้สำนึกจำว่าเนี่ยคือฉันต้องการนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณคิดเกี่ยวกับเรื่องเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ คิดลบ หรือว่าคิดบวก มันก็จะฝังลึกแบบนั้น ยิ่งคุณรู้สึกอิน ยิ่งฝังไว ความคิดซ้ำจะกลายเป็นนิสัยทางจิต ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณจะต้องฝึกคิดใหม่แบบซ้ำๆทุกวัน ข้อแปด สิ่งที่จิตใต้สำนึกเชื่อว่าเป็นไปได้ มันจะเกิดขึ้นจริงเสมอครับ จิตใต้สำนึกไม่ได้สนใจหรอกครับว่าคุณอยากจะได้อะไร มันสนแค่ว่าคุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณจะได้มัน หรือคุณเป็นมันหรือยัง หากคุณนั้นตั้งเป้าหมายยิ่งใหญ่ และโอป้าก็รู้ว่าคุณตั้งแน่นอนครับ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยคุณไม่เชื่อนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ เฮ้ยมันดูยากนะ ใจอะอยากได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอารมณ์ความรู้สึกก็คือไม่เชื่อ จิตใต้สำนึกครับจะต่อต้านคำสั่งนั้นทันที เราหาทางเบี่ยงเบนชีวิตคุณออกจากมันโดยอัตโนมัติ คุณจะต้องพูดกับจิตด้วยภาษาแห่งความเชื่อ ไม่ใช่แค่ความคาดหวัง และต้องค่อยๆขยับระดับความเชื่อขึ้นมานะครับ ให้สูงขึ้นทีละนิด ทีละนิด เพื่อสร้างสะพานสู่เป้าหมายของคุณ ความเชื่อของเรานั้นมันเป็นเหมือนกับตัวกรองพลังงานครับ เป้าหมายใหญ่เนี่ยจะต้องค่อยๆปลุกความเชื่อให้ตามทัน ถ้ายังไม่เชื่อมากพอให้ตั้งเป้าที่จิตของคุณนั้นมันยอมรับได้ซะก่อน ถ้าเกิดว่ายอมรับ step แรกแล้วค่อยๆขยับก็ได้นะครับ จิตเนี่ยจะไม่ดึงดูดสิ่งที่มันรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ หรือว่ามันยากเกินไป เพราะสมองของเรานะครับมันชอบ keep energy ครับ คือมันชอบเก็บพลังงาน มันไม่ชอบเสียพลังงาน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไรที่มันใหญ่เกินไปเนี่ย มันไม่ได้ครับ คุณต้องไปแบบ step by step ใจเย็นๆนะครับ ข้อเก้า ความรู้สึกผิดครับ มันคือไฟที่เผาทุกอย่างที่เรียกว่าความเป็นไปได้ครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะไม่สามารถดึงดูดสิ่งดีงามได้ ถ้าในใจคุณนั้นยังรู้สึกผิด เพราะความรู้สึกผิดก็คือสัญญาณลึกที่บอกกับจิตว่า ฉันเนี่ยไม่คู่ควรกับสิ่งดี และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการทำลายโอกาสตัวเองแบบเงียบๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ขยันนะครับ แล้วก็อาจจะฝึกพูด affirmation หรือว่าพยายามใช้กฏแรงดึงดูดดีแค่ไหนก็ตาม แต่ลึกๆแล้วครับคุณยังรู้สึกผิดจากเรื่องในอดีตจะเป็นเรื่องตัวเองหรือว่าคนอื่นทำร้ายคุณก็ได้ จิตใจนั้นจะปิดรับความโชคดีอัตโนมัติครับ เพราะจิตใจของเรานั้นทำหน้าที่เซฟครับ คือปกป้องเราจากสิ่งที่มันเชื่อว่าเหมาะสมกับตัวเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันดับแรกครับ ถ้าคุณจะเริ่มใช้กฏแรงดึงดูดใช่ไหม คุณอาจจะเริ่มจากการให้อภัยตัวเองซะก่อน เพื่อเปิดรับสัญญาณดีๆของโลกใบนี้ แล้วก็ให้อภัยผู้อื่นนะครับ วางมันลงครับ แล้วก็ไปต่อ เพราะว่าความรู้สึกผิดครับ มันคือการดึงดูดโชคร้าย หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง แต่การยอมรับว่าโอเค อดีตนั้นเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วนะ ฉันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่วันนี้ฉันเรียนรู้แล้ว คุณจะปลดล็อกจิตใจคุณทันทีครับ จะไม่มีอะไรคู่ควรกับคุณจนกว่า คุณจะยกโทษให้ตัวเองได้ครับ ข้อสิบ จิตใต้สำนึกคือผู้จัดการเรื่องเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับ สิ่งที่คุณได้รับในชีวิตเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าโชคชะตานะครับ แต่เป็นเพราะว่าโปรแกรมในจิตใต้สำนึกต่างหาก ถ้าคุณนั้นนะครับเคยเห็นพ่อแม่มีปัญหาเรื่องเงิน โอกาสสูงมากครับที่คุณจะมีความเชื่อเรื่องเงินแบบเดียวกันโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณเติบโตในบ้านที่มีแต่ความขัดแย้ง จิตของคุณก็จะเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องเจ็บปวด ถ้าคุณเคยเห็นพ่อแม่พูดว่าโอเค เงินเนี่ยมันหายากจัง คุณก็จะเชื่อว่าเงินหายากครับ คุณเห็นพ่อแม่ต้องทำงานหนักทำงานลำบาก เป็นไปได้ยากมากครับที่คุณจะคิดว่าคุณจะต้องทำงานสบายๆง่ายๆ แล้วก็จะได้เงินแล้วก็ร่ำรวย เชื่อไหมครับว่าทุกอย่างนี้ถูกบันทึกไว้แล้วก็ถูกฉายซ้ำๆ สังเกตไหมครับว่าพฤติกรรมด้านการเงินความสัมพันธ์คุณมีอะไรที่เหมือนหรือว่าตรงข้ามกับสิ่งที่พ่อแม่ทำครับ เงินความรักสุขภาพจะถูกควบคุมจากจิตลึกๆ จิตใต้สำนึกจะทำให้คุณเลือกแบบเดิมซ้ำๆ ความรู้สึกปลอดภัยคือกุญแจปลดล็อก คุณจะต้องสร้างนิยามใหม่ให้กับเงิน ความรักแล้วก็สุขภาพในใจ ข้อสิบเอ็ด จงฝึกพูดกับจิตใต้สำนึกเหมือนเด็กที่กำลังเรียนรู้ครับ คือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันเหมือนกับเด็กห้าขวบครับ มันไม่ได้มีเหตุผลแบบผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเราคิดอะไรเข้าไปเนี่ย อย่างเช่นเราอยากจะได้เงินก้อนใหญ่แล้วเราคิดแบบมีตรรกะ มันไม่เข้าใจครับ มันก็เหมือนเด็กคนหนึ่งครับ เชื่อทุกอย่างที่คุณพูด ถ้าคุณพูดซ้ำๆ รู้สึกซ้ำๆว่าฉันไม่เก่งหรอก เงินมันหายาก ฉันล้มเหลว เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมคู่ควร จิตใจก็จะเชื่อแล้วก็สร้างชีวิตแบบนั้น แต่ถ้าคุณเริ่มต้นพูดว่าฉันเรียนรู้เร็วขึ้น ให้ใช้คำว่ากำลังก็ได้นะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าจิตมันต่อต้านนะครับ บางทีนะครับคนที่ชื่นชอบการใช้กฏแรงดึงดูดก็ยึดติดแค่คำว่าฉันมี ฉันเป็น ฉันได้รับแล้ว แต่บางครั้งครับบางทีเนี่ยการที่เราหลอกจิต เราหลอกไม่ผ่านครับ เพราะเราไม่เชื่อ อย่างที่บอกครับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันอิงอารมณ์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นคำพูดที่คุณพูดเนี่ยมีผลก็จริง แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเกิดว่าคุณพูดว่าเออฉันกำลังเปลี่ยนไป ฉันกำลังรวยขึ้น อันนี้ถ้าเกิดว่าจิตใจมันยอมรับง่ายๆ มันก็จะสร้างอารมณ์ความรู้สึกง่ายๆ เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นครับ เราสามารถที่จะพลิกแพลงคำพูดได้ ใช้คำว่ากำลังได้นะครับ ใช้คำพูดที่อบอุ่นง่ายๆ อ่อนโยนครับ หลีกเลี่ยงการที่พูดแรงๆต่อตัวเอง เช่นโทษตัวเอง ด่าตัวเอง จิตใจครับจะตอบสนองต่อความรู้สึกจริงใจ ไม่ใช่ถ้อยคำที่สวยหรูครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคำที่พูดเพราะก็ได้นะ บางคนอาจจะใช้กูมึงก็แล้วแต่สะดวกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเป็นคำหยาบ บางคนบอกว่าฉันรักตัวเอง กูรักมึงนะ แล้วก็พูดชื่อตัวเอง บางทีมันอินกว่า คุณก็พูดคำหลังก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกครับ คำไหนก็ตามที่มันกระตุ้นอารมณ์ ความรู้สึก อันนี้คือคำที่คุณจำเป็นต้องฝึกพูดบ่อยๆครับ ข้อสิบสองครับ จิตใต้สำนึกครับจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดอยู่เสมอ โดยเฉพาะขณะที่คุณอารมณ์พุ่งสุดๆเลย จิตใต้สำนึกครับไม่ได้เก็บข้อมูลแค่จากเนื้อหานะครับ แต่มันมาจากพลังงานอารมณ์ที่คุณใส่เข้าไป อารมณ์คือกุญแจเข้าสู่ผลลัพธ์ทั้งหมดครับ ถ้าคุณพูดตอนที่คุณมีอารมณ์รุนแรง เช่นโมโหสุดๆ เศร้าสุดๆ ซาบซึ้งสุดๆ คำนั้นครับจะฝังแน่นอย่างลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเขียนคำยืนยัน ก็ควรจะใส่อารมณ์ ความเชื่อ ความรัก และความศรัทธาใส่เข้าไป แล้วคำคำนั้นก็จะกลายเป็นเวทมนต์ที่จิตใจคุณนั้นเชื่อทันที อารมณ์คือเครื่องมือฝังคำสั่ง affirmation ที่ดีนั้นจะต้องมีพลังงาน มีอารมณ์ ความรู้สึก ไม่ใช่แค่ประโยคที่พูดไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่จิตใจเปิดมากที่สุดครับ เวลาที่คุณจะจินตนาการหรือว่า affirmation คือช่วงตอนตื่นเช้าทันที ร้องไห้ ขอบคุณ ก่อนนอนหลับครับ การพูดสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เช่น ฉันเป็นคนเก่ง เงินหาง่ายมาก ตอนที่คุณรู้สึกดีเนี่ย มันจะจริงที่สุดครับกับคำสั่งนั้น เพราะฉะนั้นการที่คุณนะครับจะเรียนรู้เรื่องของจิตใต้สำนึกครับ มันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไร และจงเข้าใจว่าวันนี้ครับจิตใต้สำนึกมันคือผู้จัดการเบื้องหลังชีวิตคุณ และคุณมีสิทธิ์โปรแกรมมันใหม่ได้ทุกวัน ทุกลมหายใจที่คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณฝึกพูด ฝึกคิด ฝึกรู้สึก มันก็คือการเขียนโปรแกรมจิตที่กำลังจะมีและกำลังจะเกิดขึ้น จงอย่าปล่อยให้ความคิดในอดีตของคุณที่คุณไม่ได้เลือก เป็นคนเลือกชีวิตให้คุณ เพราะปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดแล้ว คุณรู้แล้วครับว่าคุณมีอำนาจเหนือมัน และโอป้าก็เชื่อครับว่าพี่ๆทุกคนทำได้ พิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับว่าฉันทำได้ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ